ที่รักเมื่อกี้จับแรงที่รักคือเราทำเล็บมาเราเล็บหักเลยเมื่อกี้จริง
ทำเอาสาวๆที่เคยทำเล็บมาต่างบอกว่าถ้าเล็บหลุดคือเจ็บมากขนาดไปถอดเล็บที่ร้านยังแทบทนไม่ได้แต่ลำไยคือเก่งมากอดทนสุดพร้อมแสดงต่อได้อีกเธอสปิริตดีเวอร์
ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร
ใดๆคือแฟนๆก็หลุดโฟกัสไปที่กระโปรงของลำไยบอกว่ากระโปรงตัวนี้ปุ้ยทำให้ลำไยนี่จนไปได้คลิปที่พ่อหนุ่มหัวฟูตั้งใจใช้เครื่องจักรเย็บกระโปรงให้แฟนก็น่าเอ็นดูมาก
เย็บกางโปรงให้น้องลำไยครับน้องลำไยเขาตัดมาเองนะครับแล้วให้ผมมาเย็บเก็บริมให้ครับ
จนบอกได้ว่าจะมีใครรักลำไยเท่าผู้ชายคนนี้อีกเนาะทำให้ทุกอย่างขนาดนี้ลำไยเธอโชคดีมากจริงๆด้านลำไยเองก็เอ็นดูปุ้ยมากไม่ต่างกันซึ่งไม่กี่วันมานี้เธอก็ร้องเพลงของปุ้ยอยู่ดีๆก็ไม่วายไปแซวเพลงเขาว่าทำไมเพลงวงนี้ต้องจบที่โอเย่ทุกครั้ง
โอ้เย ไม่รู้เพลงวงนี้ไม่รู้เป็นไรตอนจบมันชอบมีโอเย
เรียกได้ว่าจำเพลงแฟนได้ทุกเม็ดแต่เพลงตัวเองบางเพลงต้องได้ดูเนื้อได้คือนางน่ารัก costume นางเลิศทุกชุดจริงๆแถมฟอร์มดีไม่มีตกเสียงก็ทรงพลังเอาคนดูอยู่หมัดไม่แปลกใจเลยที่คิวงานของเธอจะไม่เคยว่างวันหนึ่งรับงาน 2-3 ที่อย่างเดือนมกราคมนี้มี 31 วันแต่ลำไยก็รับงานไปแล้ว 55 คิวจนพี่ๆอดห่วงไม่ได้ว่าลำไยจะเอาเวลาที่ไหนไปพักผ่อนเนี่ยแต่ลำไยก็ไม่หวั่นสปิริตดีไม่มีแผ่วจนพูดได้ว่าจากนักร้องได้ร้องตามงานวันนั้นสู่นักร้องลูกทุ่งแถวหน้าของเมืองไทยวันนี้ไม่เกินจริงเพราะอย่างที่รู้กันว่าลำไยไม่ได้ทัวร์คอนเสิร์ตแค่ที่บ้านเราแต่เธอยังไปโชว์ความสามารถที่ยุโรปมาแล้วทำเอาแฟนๆอินเตอร์หลงเอวหลงเสียงน้องอ้ายไปเต็มๆค่ะ เห็นลำไยทำงานขนาดนี้ก็นึกว่าบ้านเป็นหนี้แต่แท้จริงเธอนำเงินเหล่านั้นมาทำบ้านให้ทั้งพ่อแม่ยายที่ถึงแม้จะไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครอบครัวแต่เธอก็เลือกที่จะสร้างทุกอย่างให้ทุกคนเพราะความกตัญญูเหล่านี้แหละที่ทำให้ลำไยเจริญขึ้นอย่างทุกวันนี้และอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบมากๆสำหรับลำไยก็คงจะเป็นความสัมพันธ์ของเธอกับแม่แดงที่ทั้งสองมักจะคอย support กันอยู่เสมอแถมแม่ก็ยังอบอุ่นสุดๆเคยแอบซื้อบัตรคอนเสิร์ตลูกสาวแล้วมาร้องมาเต้นถึงหน้าเวทีจนลำไยจับได้ก็ไม่เคยลืม
เดี๋ยวคุณนายแดงไปทำอะไรนั่นคุณนายแดง
หรือจะเป็นตอนที่แม่เข้าแถวต่อคิวเพื่อมาขอถ่ายรูปกับลำไยก็น่าเอ็นดูมากต้องบอกเลยว่าแฟนคลับอันดับหนึ่งของลำไยก็คือแม่แดงนี่แหละและความจิตใจดีของแม่แดงก็ยังเผื่อแผ่ไปถึงลูกเขยซึ่งครั้งหนึ่งในงานวันเกิดของปุ้ยก็ได้เห็นแม่แดงเป็นคนถือเค้กให้ไหนจะมอบเงินก้อนโตให้ปุ้ยอีกและแม่แดงก็ยังรักผู้ชายคนนี้เหมือนลูกอีกคนสมกับที่ปุ้ยเคยลั่นไว้ว่าตั้งแต่คบกับลำไยแรกๆจะให้เกียรติน้องและจะไม่ทำให้ลำไยเสียหายแม้แต่น้อยเขาก็ทำได้จริงๆไม่แปลกใจที่ลำไยจะรักผู้ชายคนนี้มากทั้งๆที่คนอย่างเธอสามารถเลือกได้อย่างที่ปุ้ยว่าไว้ นับได้ว่ายิ่งรู้จักก็ยิ่งนับถือหัวใจผู้หญิงที่ชื่อลำไย เธอเก่งและมีความมานะพยายามมาก พิสูจน์ความสามารถของตัวเองจนเป็นที่ยอมรับของแฟนเพลงทั่วโลก แถมหวานใจและแม่ก็ยังเข้ากันได้ดีขนาดนี้ลำไยเธอคงสุขล้นค่ะ